สวัสดีค่ะ พบกับ Alpagie Senpai นะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็ทักเข้ามาบอกว่าอยากจะเห็นเนนโดรอยทั้งหมดที่แอมมี ซึ่งตอนนี้มันเยอะมากจริงๆ แอมไม่สามารถจริงๆที่จะเอาทุกคนมารวมใน setting เดียวกัน แล้วก็ถ่ายออกมาเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกๆคนดูได้นะคะ แอมก็เลยจะขอแยกเนนโดรอยทั้งหมดที่แอมมีเนี่ยออกเป็นซีรีส์ต่างๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแอมจะเก็บเนนโดรอยเป็นเป็นเรื่องๆไปนะ แอมก็จะขอ ทำเป็นซีรีส์ออกมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ซึ่งในแต่ละซีรีส์เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องที่แอมเก็บจนครบทั้งหมด หรือว่าบางบางเรื่องอาจจะยังไม่ครบนะคะ ก็จะได้มีการมา recheck แล้วก็มาเล่าให้กันฟังด้วยแหละว่าในในแต่ละซีรีส์นั้นนะออกอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งอย่างวันนี้แอมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ Nendoroid The Idolmaster Cinderella Girl ของแอมนะคะ ว่าทั้งหมดเนี่ยมีใครบ้างแล้วก็มีกี่ตัวแล้วตอนนี้นะคะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ The Idolmaster Cinderella Girl นะคะ ก็จริงๆเป็นเกมมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอามาทำเป็นแอนิเมชันนะคะ ซึ่งแอนิเมชันมีทั้งหมดสองซีซั่นนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ เออเนื้อเรื่องจะเป็นคร่าวๆประมาณว่าพีซโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นคนไปตามหาไอดอลแล้วก็เอ่อพามาเดบิวต์นะคะ ก็คือจัดเป็น unit แล้วก็เดบิวต์ออกมาเป็นแต่ละวงวงวงไปเป็นแต่ละ unit ไปนั่นเองนะ ก็จะมี story ต่างๆ แล้วก็มี detail ต่างๆของแต่ละคนอะว่า เนื้อ background เป็นยังไง มีอะไรบ้างแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็เลือกอวยกันไปนะคะ ว่าจะให้ใครเป็น waifu ไปนั่นเองนะ ค่ะ ส่วนในเกมนะ แอมขอมาพูดในเรื่องในเกมบ้าง ในเกมเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสามสาย ซึ่งก็จะมีสาย cool ก็คือสีฟ้า สาย cute คือสีชมพู แล้วก็สาย passion นะคะ คือสีเหลือง ซึ่งแต่ละสายเนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์แบบด้วยด้วยทำนองเพลงแล้วก็ด้วยเอกลักษณ์ของ character เนี่ยเขาก็จะจะคล้ายๆกันอย่างเช่นสาย cool ก็จะตามชื่อคือจะเป็นเท่ๆ cool cool เก๋ๆหน่อยนะ ส่วนสาย cute ก็จะเป็นสายมุ้งมิ้งนะ ก็เป็นสายแบบแบ๊วแบ๊วหวานหวานเพลงก็จะออกแบบฟังแล้วมุ้งมิ้ง ส่วนสายสีเหลืองหรือ passion นะ เพลงก็จะเป็นออกแบบ energy เยอะๆ สนุกสนุกนั่นเองนะคะ เขาจะมีทั้งหมดด้วยกันสามสายแบ่งเป็นสามสี เราก็อาจจะมองเราก็อาจจะเห็นได้ตามแบบว่า ตามชุดหรือว่าอะไรของเขาอะบางทีบางทีเขาก็จะมีอะไรที่แบบทำให้เราเห็นว่าเออคนนี้อยู่สีนี้นะ คนนี้อยู่สีนี้นะ อย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เรากลับมาพูดถึงเนนโดรอยของเรากันดีกว่า แอมขอเริ่มจากคนแรกที่ทาง Good Smile Company ประกาศออกมาเลยนะ ว่าเป็นเป็นเนนโดรอยของ The Idolmaster Cinderella Girl นะคะ แล้วก็เป็นตัวแรกที่เขาทำออกมา นั่นก็คือคนคนนี้คือรินชิบูย่าหรือชิบูย่ารินนั่นเองนะ คือรินเนี่ยเป็นสาย cool นะคะ หรือสีฟ้านั่นเองนะบุคลิกของเขาก็ถ้าดูในเมะหรือว่า character ที่อยู่ในเกมเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้าง cool cool เก๋ๆนิดนึง แล้วก็แบบดูนิ่งๆหน่อยอ่ะไม่ไม่อันนั้นมาก เอ่อตัวลินจังคือในเนนโดรอยของลินจังเนี่ยเขาก็จะให้เป็น กระเป๋ามาแล้วก็ให้หูฟังมานะหูฟังเนี่ยจะเป็นหูฟังพอพอลินเขาจะเป็นความรู้สึกว่า เขาจะมีโลกส่วนตัวเยอะอะแล้วเขาจะแบบฟังหูใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงมีความสุขกับการฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนนโดรอยของสายนี้นะสาย The Idol Master เนี่ยมีหน้าเพิ่มมาให้สามหน้านะคะก็คือคือทั้งหมดอะจะได้สามหน้านั่นเองนะลินจังนะก็จะมีทั้งล็อตกู๊ดสไมล์แล้วก็ล็อตธรรมดานะถ้าล็อตกู๊ดสไมล์เนี่ยจะได้เป็นขวดเป็นกระป๋องกับมันจะคือยังไงอ่ะคือเราจะได้คืออย่างที่แอมเคยบอกว่าถ้าเป็นล็อต จี เอส ซี อ่ะเราจะได้ part ที่เป็น part พิเศษของเนนโดรอยออกมาซึ่งตัวนี้ก็จะได้เป็นกระป๋อง can นะคะเป็นมือที่ถือกระป๋อง can นั่นเองนะคะสำหรับตัวของรินจังถัดมาคืออุซุกิจังหรือชิมามุระอุซุกินั่นเองนะคนนี้คือเป็นไอดอลสาย cute ซึ่งตัวเขาจะมีความสามารถในการเขาบอกว่าตัวเขาอะเป็นคนที่ข้อดีที่สุดของเขาคือการยิ้มนั่นเองนะหรือ smiling นั่นเองนะ อ่าเนนโดรอยเขาก็เลยจะออกมาเป็นการมันจะมีหน้าที่เป็นหน้ายิ้มกว้างนะคือเป็นยิ้มที่แบบสดใสมากอ๋อ แล้วก็ชูสองนิ้วด้วยในการยิ้มนะคะซึ่ง นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาบอกว่าเขาทำได้ดีที่สุดนั่นเอง ในเนนโดรอยของชิมามุระอุซุกิก็จะมีหน้าตกใจให้ด้วยหนึ่งหน้าแล้วก็จะมีหน้าที่แบบเขายิ้มแล้วถือดอกไม้อะคือคือจะมีดอกไม้เล็กๆที่อยู่ในกำมือเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีกระเป๋าให้หนึ่งใบนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของ prop ที่ได้จากชิมามุระอุซุกิค่ะค่ะสำหรับในส่วนของล็อตกู๊ดสไมล์ของอุซุกิจังนะก็จะได้เป็นขวด Energy นะคะที่มีดาวอยู่บนแบบเป็นเป็นมือที่ถือขวด Energy Drink แล้วก็มีดาวอยู่ข้างบนนั้นซึ่งอีขวดเนี้ยมันจะอยู่ในเกมซึ่งถ้าเกิดเราเล่นเกมอ่ะเราจะเห็นเนี่ยไอ้ขวดเนี้ยมันจะอยู่ในเกมค่ะก็ถ้าล็อต จี เอ ซี เราก็จะได้ part ตรงนั้นมาด้วยนะคะซึ่งแอมไม่ได้สั่งนะแอมไม่มีล็อตกู๊ดสไมล์เลยสักตัวนั่นแหละก็คือของอุซุกิจังถัดมาคนที่สามนะที่ออกที่ทางกู๊ดสไมล์ประกาศออกมาเป็นคนสุดท้ายของ unit New Generation นั่นเองนะคะสาย passion หรือมิโอะจังนะคะมิโอะฮอนด้าฮอนด้ามิโอก็ได้ถ้าพูดถึง Honda Mio ก็ต้องคิดถึงมอไซค์ <laughs> แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นไอดอลสาย passion ของเรานะคะคนนี้จะเป็นคนที่มี energy เยอะมากแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า active อยู่ตลอดเวลาก็เลยได้เป็นหัวหน้า unit ของ New Generation นั่นเองนะคนนี้ เอ่อ part ที่จะได้อะส่วนใหญ่เราจะคือคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า action อะเขาก็จะมี moment แบบยกมืออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงค้ำเอวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระเป๋าเขาจะแปลกกว่าเพื่อนเพราะว่าในในส่วนของทุกคนที่มีเนี่ยเขาจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างแต่คนนี้เขาจะเป็นกระเป๋าเป้มาให้ค่ะนะอันนี้ ส่วนล็อต Good Smile ของมิโอะนะ ก็จะได้เป็น Energy Drink เหมือนกัน คือซึ่งจะเหมือนของชิมามูระกับลินเลย แต่ว่าคือเขาจะได้เป็นขวดที่เล็กลงแล้วถือได้สองมือนั่นเองนะ อันนี้คือ Good Smile Company อันนี้คือล็อต Good Smile Company ของมิโอะจังค่ะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะสำหรับ Unit New Generation ต่อมาเรามาพูดเพิ่มอีกสองคนนะคะ ซึ่งก็คือเป็นสองคนสองสาวที่น่ารักเหมือนกัน แล้วก็อยู่ใน unit เดียวกับรินอีก unit หนึ่งนะ ซึ่งก็คือ Triad Primus นั่นเอง มีอีกสองคนเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือคนแรกโฮโจคาเรนหรือคนนี้นั่นเองเอ่อคนเนี้ยสองคนนี้จริงๆแอมขอบอกก่อนว่าในแอนิเมชันอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงสองคนนี้สักเท่าไหร่ คือออกมาแบบท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยแหละ เราก็เลยจะขอเล่า background ของสองคนนี้ก่อนนะ เพราะว่าสามคนสามคนที่แอมพูดไปอ่ะ เราไปไปศึกษาตัวละครของเขาได้จากในอนิเมะนะ แต่สองคนนี้จะไม่ค่อยได้พูดถึง background เท่าไหร่ โฮโจคาเรนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะอ่อนแอนะ ก็คือเขาจะเป็นเด็กขี้โรคนั่นเองนั่นแหละนะ แต่เขาก็กลายผันตัวมาเป็นไอดอลนะ ก็คือคนนี้เอ่อตัวคาเรนจังเนี่ยก็จริงๆแล้วก็มีกองอวยเยอะเหมือนกันนะ แล้วคือสามคนนี้คือพอมาทำเป็น Triad Primus นะ เขาจะได้อยู่ในเป็นสาย cool ทั้งคู่เลยนะ ก็คือเป็นวงสาย cool นั่นเอง เป็นวงสายสีฟ้า โฮโจคาเรนคือจะพูดยังไงอ่ะ คือสามสองคนนี้เดี๋ยวแอนต้องอธิบายก่อนว่าในในส่วนของคาเรนกับนาโอะเนี่ย คือเราจะไม่มีล็อต Good Smile Company นะคะ เพราะว่าเขาไม่ไม่ได้ออกมานะ เป็นออกมาทีหลังหลังจากที่สามคนนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ถัดไปก็คือคามิยะนาโอะนะคะ ซึ่งจะเป็นเด็กสาว นี่คนนี้ ซึ่งจะเป็นเด็กสาวที่ค่อนข้างมีหัวฟูนะ คือคือเขาจะถูกล้อว่าเขาแบบเป็นผู้หญิงที่ผมฟูมากนั่นเองนะ นาโอะจังเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้อาย แล้วก็มีการแบบว่าออก emotion ที่แบบเขินๆบ่อยอะไรอย่างเงี้ย หน้าเขาก็จะมีหน้าหนึ่งของกูสมาเขาจะผลิตออกหน้าเป็นหน้าเขินออกมาให้เลยนะ ซึ่งนาโอจังจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบขี้เขินนิดนึงอ่ะ อ่ะสองสองคนนี้เขาก็จะมาเพิ่มนะ เพิ่มเข้ามาเป็น Triad Primus ให้กับทางเป็นเป็นอีก unit หนึ่งของลินจังนั่นเองนะ ก็เลยออกมาแอมคิดว่านั่นแหละก็คือคงจะจบซีรีส์ของ Idol Master Cinderella Girl ไว้เท่านี้ เพราะว่าคือสามคนจาก New Generation แล้วก็สามคนจาก Triad Primus นะ ก็ก็คิดว่าน่าจะพอแล้ว จริงๆนะในในส่วนของแอมอะแอมอยากให้ออกอันซึกับรันโกะนะ คือจริงๆเราแอบชอบรันโกะกับอันซึมาก แต่ว่านะ ก็รอดูกันว่า Good Smile จะผลิตออกมาหรือเปล่านะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ Nendoroid Series The Idol Master Cinderella Girl ค่ะ มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนปี สองพัน สิบห้า งานวันเฟสนะ ปีรู้สึกจะเป็นตอนช่วงซัมเมอร์ คือทาง Good Smile ก็ได้ประกาศออกมาว่าทำจะทำเป็น Nendoroid Code The Idolmaster Cinderella Girl Unit ของทั้ง สาม คน New Generation นะคะ ออกมาในชุด My First Star นั่นเองนะ ซึ่งจริงๆชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดที่อยู่ในอนิเมะนะคะ เราไปหาดูกันนะว่าอยู่ตรงช่วงไหนของอนิเมะ ก็เขาก็เลยออกมาเป็นโคเด ซึ่งแอมในตัวแอมอะแอมอะรู้สึกว่าพอออกมาเป็นโคเดมันก็น่ารักนะ แต่มันก็ได้ชุดไง แต่แบบคือเราชอบที่แบบจะเอามา action อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ด้วยการที่มันเป็น Nendoroid ของ Idol Master นะคะ เราก็เลย จัดการสอยมา ตัวนี้ก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงนะ อาจจะถ้าไปหาตอนนี้ก็จริงๆอ่ะตัวไหนก็ตามอ่ะถ้ามันออกมานานแล้วอ่ะมันหายากหมดแหละของ Nendoroid อ่ะ แต่ตัวเนี้ยมันก็คือมันอยู่ในงานวันเฟสนะ แล้วแอมไม่แน่ใจว่าตัวแทนไม่มีตัวแทนในไทยขายไง ส่วนใหญ่อ่ะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ มันจะอยู่ในท่า fig pose เลยนะคะ คือคือ Nendoroid Code อยู่ใน fig pose ชุดเขาก็จะ จริงๆมันต่างกันนะ ถ้ามานั่งดูดีๆอ่ะมันจะต่างกัน แล้วก็มันจะมีเข็มกลัดที่อยู่ที่หน้าอกของแต่ละคนน่ะ เขาก็จะเขียน เขาก็จะเป็นสี อย่าง อย่างรินจังเนี่ย ก็จะอยู่ใน ในเข็มกลัดสีฟ้า มี เอ่อ มิโอะก็สีเหลือง ก็จะมีมงกุฎให้ด้วยอ่ะ มงกุฎก็จะสามารถแบบว่าถอดออกมาได้นะ แล้วก็ทรงผม เออ อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือเรา เราจะได้ทรงผมมา จริงๆอ่ะ คนที่ต่างจริงๆคือคนนี้ ชิมามูระเนี่ยแหละจะต่าง เพราะว่าผมธรรมดาเขาจะเป็นแบบผม หยิกๆนิดนึง แต่พอมาเป็นอันเนี้ย ไอ้ตรงรัดจุกจุกข้างๆหลังเขาอะมันจะ curve เป็นวง เป็น เป็น curve อย่างเงี้ย เออ ก็เราก็จะได้หน้าเพิ่มของแต่ละคนเพิ่มมา <laughs> แล้วก็ได้ทรงผมใหม่เพิ่มมาด้วยนั่นเองนะคะ อืม ให้แกะให้ดูไหม เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่าเนาะ มา เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดู โคเด้มันจะดูเหมือนแบบกล่องมันจะดูไม่ค่อยคุ้ม ไม่ค่อยลงทุนอะ นี่ แกะออกมาให้ดู เดี๋ยวนะ หงายขึ้นอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า จะดูง่ายกว่า นี่นะคะ โคเด้ ก็อย่างที่แอมบอก โคเด้จะได้เป็นฐานหกเหลี่ยม แล้วก็ขาเขาก็จะมีไอเนี่ย มีฐานมันจะอยู่ที่ขา ซึ่งจริงๆมันเอาเหมาะไว้สำหรับการทำแบบเอามาตั้งโชว์เนาะ เราจะเอามาถ่ายรูปเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยากนิดนึง ทรงผมของคนนี้จะต่างกัน เดี๋ยวแอมเดี๋ยวแอมโชว์ให้ดู นี่ จะต่างกันนิดนึง เห็นไหม ผมเขาจะแบบเป็น เป็นผมแบบขึ้นเวทีอ่ะ กับผมไปโรงเรียนอ่ะ มันก็จะมีการต่างกันเล็กเล็กน้อยเนาะ ก็น่ารักดี <laughs> แต่ส่วนของลินกับของมิโอะมันไม่ต่างอะไรมากเลย คือ คือจริงๆมันไม่ได้ต่างอะไรเลย ก็ไม่รู้ว่า ยังไงเหมือนกัน <laughs> นี่ อันนี้เขาเป็นของมิโอะนะคะ ก็จะคล้ายๆกัน จริงๆมันไม่ต่างกันเลยสีมันก็คล้ายๆกันเลยอ่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวแอมหยิบออกมา ลินจัง ลินจังเนี่ย แอมรู้สึกว่าฉายบ่อยแล้ว คนนี้ออกมาบ่อยแล้ว นี่นะคะ ลินจัง ค่ะ และนี่ก็คือ Nendoroid The Idol Master Cinderella Girl ทั้งหมดของแอมนะคะ ซึ่งแอมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นทั้งหมดที่ Good Smile Company ผลิตออกมาด้วยในตอนนี้นะ เพราะแอมเก็บ แอมคิดว่าซีรีส์เนี่ยแอมเก็บครบเลยนะ ก็คือมี ห้า ตัวที่เป็น Nendoroid แล้วก็อีก สาม ตัวที่เป็นโคเด้นะคะ เดี๋ยวแอมจะเอาทุกคนไปถ่ายรูปให้ดูจริงๆ อันนี้เป็นซัมเป็น Alpagie Senpai ก็จริง แต่ว่าเพราะด้วยการที่เราเอามาพูดให้ฟังหลายๆหลายๆตัวเนาะ บางคนก็อาจจะแบบว่า เออยากเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย แอมก็เลยจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปถ่ายรูปให้ทุกคนดูกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำ Nendoroid Series The Idol Master Cinderella Girl ของแอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดตามดูรูปถ่าย Nendoroid ของแอมก็สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage The Nendoroid Story ค่ะ ค่ะหรือจะเป็นที่ ไอ จี นะ ก็คือ The Nendoroid Story เหมือนกัน ค่ะ และหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอมก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง Alpagie Senpai แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาแอมมีคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอมก็จะได้แจ้งเตือนไปที่เพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอม Alpagie แล้วก็ The Idol Master ทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย